นั่นแหละ
เลยเนาะ
เอาไปแบบนั้นเลยไปปุ๊บเสียบได้กินเลย
ใช่
อย่าเปิดนานเดี๋ยวความเย็นมันออก
โอ้ยว่าไป
เอาเครื่อง
นี่นะคะคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะ
อันนี้ใส่ตู้เย็นไปด้วย
เอาฝากใส่ตู้เย็นเลยมา
อืมขอบคุณมากมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่น้องของเรานะคะ
ไปเสือพอยกอะไรบ้างเราก็เข้าไปยกเครื่อง
ต่อไปให้แม่บุญถินยกเครื่องซักผ้า
อย่าท้าแม่บุญถินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่บุญถินเก่งเด้อ
ยี่สิบโลใช่ไหม
ไปได้เลย
โอ้โหซักผ้ายังอยู่เต็มถุงใหญ่เลยน่ะ
เฮ้ยไปต้องไปปิดน้ำก่อนนะปิดน้ำก่อน
อ่ะ
อะไรแม่
ไข่กับตัน
บอกนะวาง
ไข่กับตัน
ไข่กับตัน
พ่อไข่กับตัน
ไข่กับตันไว้เยอะ
แต่มีไข่
เอาใส่ตู้เย็นไข่กับตันน่ะ
ไข่กับตัน
น้ำกับตัน
โจ๊กกับตัน
มัน
โอ้เก็บไข่กับตัน
พ่อมาต่อยลงมาหาปิดน้ำก่อน
เราน้ำ
วาววาวน้ำไม่มีนะวาวน้ำต้องไปดูข้างหลังมี
วาน้ำอยู่นู่นวาน้ำอยู่นู่น
ถ้าปิดแล้วมันจะปิดบ้านยานี่ด้วยไหม
นี่
ไม่เป็นไร
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงด้านหลัง
เหรอ
นี่เลาะเลาะไปนี่
น้ำ
ไม่มันมีมันมีสองอันนะ
น้ำออกเหรอ
มันมีมันมีสองอัน ต้องไปปิดตรงโน้นช่างพงไปปิดโน้นเลย
นี่ปิดตรงนี้นี่
เดี๋ยวเราเปิดน้ำถ้าอย่างนั้นเราเปิดน้ำ
โอเค ปิดน้ำแล้ว
ไม่ คือกัปตันเขาต่อตรงมาจากโน่นเลย
อ๋อสุดแยกกันเหรอ
ใช่
เอาว่าน้ำมันมา มันมาจากนู่นไม่ใช่เหรอ
ไม่เขาต่อตรงมาของเขาเลย
ที่กัปตันฝังไว้อยู่ในซอย
โน่นต้องไปปิดโน่นเลย ต้องไปปิดโน่นเลย
เอาปิดนู่นเขามันก็ไม่ไหลดิ
เอาก็แป๊บเดียว
แป๊บเดียวไงเครื่องซักผ้า เจ้ายังเจ้าเจ้ายังไม่ใช้น้ำเลยเหรอ
ก็ยังไม่ใช้ตอนนี้
แต่ถ้าตอนที่ใช้ล่ะ
ก็ไปเปิดเอา
ไปเปิดเอาแล้วน้ำมันจะยังไงเนี่ยปิดเนี่ยคือจบไหมเนี่ย
เอ้า ไม่จบ เพราะว่ากัปตันตรงมานี่เลย
ตรงมานี่แล้วต้องไปปิดตรงไหน
ก็ติดบุญติดวาล์วใหญ่
แล้วถ้าเราจะใช้น้ำ
ก็ไปเปิดตรงนู้น
ต้องต้องเอาอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเอาตัวปิด มาปิดวาล์วตรงมาปิดจุกไว้ตรงนี้
เออ
ไม่งั้นน้ำมันก็จะไหลตลอด
ใช่
เพราะว่าของกัปตันเนี่ย
กัปตันต่อตรง
เครื่องซักผ้าไม่มีไม่มีวาล์วปิดตรงเครื่องซักผ้า
ตรง
เออ
แล้วทำไงทีนี้
ก็ไปดูก่อน เพราะว่ากัปตันทำใหม่นะ
อะไรครับ
เขาทำเองเหรอ
เรื่องแล้วครับผม
เขาทำเองเหรอ
ทำเอง
กัปตันทำเองเพราะว่าจากน้ำไม่ไหล
ว่าถ้าเอาออกมันไหลเลยเนาะ
ใช่
พุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลย
มันไม่มีวาล์วตรงนี้ไงถ้ามีวาล์วตรงนี้ถ้าเป็นก๊อกน้ำเนี่ยโอเคอยู่
แล้วมันวาวอะไรสีแดงๆมันอ่ะ ไม่ใช่ปิดตรงนั้น
เฮ้ยนี่ไงโอ้ยก็เห็นนะ
โอ้ย
จะมีเนาะ
โอ้ย
หัวเราะดัง ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะวาล์วน้ำยังอยู่เนาะแต่ก็ไม่
อ่ะไม่ยกขึ้นมาดู
จะยกเข้าไปบอก
เออมาดูมาดู
โอ้ฉลาดเลยนะ
โอ้ฉลาดเนาะ
เฉยไม่มีอะไร
เฉยเฉยๆโอ้
คนเป็นด้วย
ผมแกล้งผมแกล้งไม่มีอะไรหรอก
อืม
อันนี้จริงเห็นอยู่
อ่าโอ้เปิดไฟเปิดไฟก็ไม่เปิดเนาะ
เออใส่ไปในนี้เลย
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยนะคะ
ไม่เปิดไฟใครจะรู้
อืม
โดนถุงต้นไฟ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะสำหรับ
ไฟไป
คลิปนี้ก็จะเอาตู้เย็นขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวจะเอาเครื่องซักผ้าของกัปตันเนาะไปขึ้นรถนะคะ ตอนนี้
แสดงว่ามันมันมันไปอยู่โน่นเองคือมันทำงานหนักเลยเนี่ย
อืมเราก็ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะมาเมื่อไหร่
แล้ว
มันมันดูแลหกชีวิตเลยนะ
โอ้
อ้าวผู้ชายยกยก
ผู้ชายนะต้องผู้ชาย
เป็นผู้หญิงยกไม่ได้เหรอ
ผู้ชิงยกได้อยู่
มันไม่มันเล็บไม่ได้เหรอพ่อ
นะคะ
อันนี้จะเอาให้กัปตันของกัปตัน
นี่นะคะ
สวยมาก
เอากล้องผู้ใดเลยนะ
เอากล้องออกให้แอน
เอาออกไหม
เอาขึ้นยกตามหมดละ
ยกตามยกตามยกไปแล้วนะคะย้ายย้ายย้าย
เครื่องซักผ้าตู้เย็น
เด้อเติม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 
เอาเขาว่าถอดเกิบเจ้าก็ถอดเกิบ
ไปแล้วนะคะ
เอาวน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 
ใครก็ยกตามแค่พัง
หมุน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 
คือยกสูงแท้กันดอก
นะคะร่วมด้วยช่วยกันนะ
เดี๋ยว คราวหน้านะ
คราวหน้าคนอะไร
ว่าได้ได้มาเนาะจะเอา
ให้มันอยู่หน้าตู้เย็นได้ไหม
ตู้กับข้าว
ตู้กับข้าว
เพราะว่าเราจะสะดวกใช้
ใช่เดี๋ยวไม่มีที่วาง เอาไปได้ไหม
บ้านใหม่ไม่มีที่วาง
นี่นี่นี่กล้องเจ้าอยู่ผี
คอยบางเจ้าบอกเขา
อ้าวบ่ข่อยยักษ์ตัวไหนปลาคำใสไป
ทำอะไรที่
เครื่องซักผ้าอันนี้นะครับ มันเตรียมตัวเหนื่อยได้เลย
เตรียมตัวเหนื่อยได้เลยเนาะ
มันหกมันหกครอบครัวใช่ไหม
อืม
หกชีวิต
หกชีวิต
มันก็เตรียมตัวเหนื่อยแล้ว
ชีวิตไง
ปกติมันทำ
มันต้องไปรับผิดชอบหกชีวิต
ปกติมันมันจะซักผ้าให้กับตันคนเดียว
นี่ของใคร
ต้องดูแลคนเดียว
แล้ว
ของโกโกไล
ไป
ดูแลหกคน
เตรียมตัวเหนื่อยได้เลยเครื่องซักผ้าเนี่ยนะ
เตรียมตัวเหนื่อยได้เลยเนาะ
ตู้เย็นก็ดูแล ดูแลหกชีวิต แต่จะเปิดแค่เช้ากับเย็น
แต่ยังโชคดีนะฮันนี่
โชคดีโชคดี
ดูแลแค่ลุงจิมคนเดียวไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แค่ชีวิตเดียว
ชีวิตเดียว
โอ้เครื่องซักผ้ากับตู้เย็นหกชีวิต
หกชีวิต
มีอะไรยัดเข้าไปได้ อย่าให้มันมี
แล้วมันเหมือนกับแบบว่า
มีกระเป๋ามีกระเป๋า
มันรู้งานนะ เพราะว่ามันเป็นของที่มีคุณภาพทั้งคู่ มันต้องใช้เพื่อสำหรับหลายๆคน
อันนี้ฝากไปให้กับตันด้วย
อะไรอีก
มีของฝาก
สอดเข้าไปในชั้นวางเลยแม่ โอ้นะคุณแม่แม่ฮันนี่ก็ดูแลลูกชายนะคะ
ดูแลได้ดี
อันนี้อันนี้ของพิเศษกับตันนะ
ยัดเข้าไปในเครื่องซักผ้า
กางเกงในพี่น้องให้คุณแม่เก็บกางเกงใน
เอาเข้าไปในเครื่องซักผ้าเลยเดี๋ยวมันเปียก
แต่มันยังไม่ได้ใช้
ยายเอาไปแกะหมดแล้วใช่ไหมว่าสีอะไร
เห็นหมดแล้ว
มีผ้าไหม
เห็นหมดแล้วของกัปตันนะ
มีกล่องกระดาษไหม
อ๋อ
เอาผ้า
กัปตันเห็นหมดแล้วเหรอ
เห็นหมดแล้ว
โอ้แจ๋ว
นี่เอาผ้านี่
เห็นทั้งยวง
เอาผ้าหรือเอากล่องกระดาษ
อันนี้ก็ย้ายให้ที่
เอาเอาผ้าไปลองหน่อยก้าว
นี่นี่ผ้าผ้ารองละผ้ารองละ
อืม
ถ้าเอาเอาโทรศัพท์ให้พี่แอนอะ
มามาเก้าเก้าโทรศัพท์มา
สองเลย
เก้าเก้า
เอาฝากกดไลค์กดแชร์
สอง
อ้าวถึงแปดแล้วค่อยยังไม่ได้ลง
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็
ก็ปูไปเลย
อ่านี่นะคะเตรียมของ
เตรียมพร้อมไปให้โกโกไลท์แล้วก็ช่างพงแล้วก็
หรือ
กัปตันเนาะ
เราจะไม่เอาชั้นวาง
สามครอบครัวนะคะ ไปใช้รวมกันเนาะ
ยี่ยมนะคะ
อ่าแล้วบอกว่าจะไปวางแก๊สน่ะ
ผ้าเก็บไม่ได้บ่อันพับเอาอะไม่ได้บ่
ไม่แล้วค่อยทำ
นี่เด้นี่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 ไงอ่ะได้ไหมนี่
เอาเอาลงก่อนนะนะลงก่อน
อ้าวเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจแล้วนะครับ
ใจไม่เอาไป
เอาชั้นวางออกก่อน
เอาราวแขวนผ้าดีกว่า
อยากเอาราวแขวนผ้าไป
สำคัญกว่า
สำคัญกว่า โอเคเนาะนะครับ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยว
เนื่องจากว่า
เดี๋ยวเราวางที่ไหนก็ได้ก่อน
มีแต่เครื่อง
เราขนได้ทีละนิดทีละหน่อยเนาะฮะเราก็เอาสิ่งที่จำเป็นไปก่อนนะครับ
แต่ไม่มีราวตาก
จำเป็นไปก่อนเนาะ
เพราะว่าเรามีอยู่แล้วเราไม่อยากซื้อไง
แต่แต่ของแอนขอบคุณแม่มาต่อยมากเลยนะที่เราทำราวตากผ้าไว้ให้แล้วแขวนสบายเลย
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
อันนี้นี่นี่เอานี่ด้วยอ่ะ
เอาไหมนี่เอากับแม่ฮันนี่ไหมเนี่ย
เอาไปใช้ที่นู่นเลยอ่ะบ้านเขียวพรมเขียวอีก
บ้านเขียวผมเขียว
ขอบคุณค่ะ คุณกัญจมนนะคะ สู้ๆค่ะคุณ
ซื้อของเข้าบ้านแล้วบอก
คุณอนุชิตขอบคุณ
ของเข้าบ้านเรียบร้อย
ค่ะ คุณจิดาภานะคะแอด
ลงของแล้ว
ค่ะแม่จ้าแอดชิดด้วยบอกคะค่ะคุณโสพลดิมโจโฮนะคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่ไม่เอาของหนูแม่
คุณโสพลขอบคุณจ้า ขอบคุณมากมากๆค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะขนของขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ